สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับแตงกวาที่บริษัทณุเดอะคาร์เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแตงกวาก็มีรถเก๋งอีโก้คาร์นะคะจะมาแนะนำให้1คันนะคะ เดี๋ยวเราชมภายนอกกันก่อนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2e ปี 2014 นะคะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ 359,999 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เริ่มต้นที่ 6,000 บาทนะคะ ด้านหน้านะคะ กระชังหน้าคันนี้นะคะ จะแต่งด้วยโครเมียมเป็นลายคาดนะคะลูกค้า มาพร้อมกับ ไฟนะคะ ออกแบบมา รูปแบบสวยงามโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ถูกออกแบบมาในรูปทรงของแฮชแบ็กนะคะ หรือว่ารถเก๋ง5ประตูนะคะ ประตูด้านหลังสามารถเปิดได้นะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังนะคะ ก็สามารถพับเก็บได้นะคะ เพื่อเป็นที่ใช้วางของนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับการวางของนะคะ ขนาดของเครื่องยนต์นะคะอยู่ที่ 1,200 ซีซีนะคะ เป็นรถเก๋งอีโก้คาร์นะคะ ที่เน้นการประหยัดพลังงานนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง4สูบนะคะ ห้องเครื่องพร้อมใช้งานเลยนะคะ ห้องเครื่องใหม่นะคะ แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ ภายในนะคะก็คุมโทนด้วยสีดำนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้า ตะเข็บได้นะคะ จะเป็นสีส้มนะคะ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ถึง2ลูกด้วยกันนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากๆนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้รองรับ FM AM นะคะ CD MP3 นะคะ สามารถเสียบ AUX USB ได้เลยนะคะ ระบบแอร์นะคะ ควบคุมด้วยปุ่มใหญ่นะคะ มือหมุน3ปุ่มใหญ่ด้านล่างเลยนะคะ ล้อนะคะ เป็นล้อกระทะฝาครอบของเดิมของ Toyota มาเลยนะคะ ขนาด 15 นิ้ว ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถเก๋งนะคะ Eco Car เน้นประหยัดพลังงานนะคะ หรือว่าอยากได้รถเก๋งเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ก็ขอแนะนำเป็น Toyota Yaris คันนี้เลยนะคะ ลูกค้า ราคาก็ผ่อนสบายๆด้วยนะคะ อยู่ที่ 359,999 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า สนใจคันนี้นะคะ ก็ติดต่อหาแตงกวาได้เลยที่เบอร์ 063-2133573 นะคะ แผนที่มาร้านนะคะ มาตามเส้นทางได้เลยนะคะ หรือว่าปักหมุดมาที่ณุเดอะคาร์ได้เลยนะคะ ก่อนจะจบคลิปวันนี้นะคะ แตงกวาก็ขอ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องณุเดอะคาร์ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ